สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งไทยและก็ สปป. ลาวเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมนต์สะหวันนะเขต มื้อนี้สาวมนต์สิพาพี่น้องไปเกือไก่พี่น้อง ไก่อยู่นา เอาตามมานำกันเลย ฝนหากะเซาตกเนาะ ฝนตกหว่างแลงนี่ฟ้าแตกแฮงๆ พี่น้อง น้ำมันก็เลยหุ่มแถวหนทาง นาเฮาก็ไกลเติบเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากหยิบเครื่องแล้วเฮาก็ค่ำมาส่ำนี้เนาะ แต่ละมื้อก็ต้องได้ไปเกือไก่พี่น้อง นี่แหละเป็นโอกาสดีเนาะ สาวมนต์เลยถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไก่ในนาก็บ่หลายดอกพี่น้อง ไก่ที่เฮาเฮ็ดคอกมื้อนั่นแหละ ไก่สามแม่ ฝนตกรถกะแถวติดบ่อยากได้ปานใดเนาะ มันเก่าแล้วนี่แหละรถกะ นี่ก็ทางเลี้ยวลงนาเฮาเนาะ เลี้ยวลงเลย ไก่ก็จักว่านอนบ่จัก มันฝนตกมันครึ้มเนาะ มันค่ำ โอ้ น้ำจนไหลเด้อ นี่เนาะ เฮาก็มาฮอดเถียงนาเฮาแล้วเนาะ เฮาก็สิจอดรถอยู่นอกแล้วก็ย่างเข้าไป ไปเกือไก่เนาะ ได้ข้าวที่เฮามาก็มีข้าวสารกับข้าวเปลือก อันนี้ก็เป็นเถียงนาเฮาเนาะ ห้ามเฟืองไว้ให้งัวตัวนี้ โอ้ ไก่แฮงคันได้นอนเลยพี่น้อง มาเกือไก่นำกัน ฝนตกคือเพิ่นสดชื่นเนาะ จังมาเขานอน แต่เก่าเขานอนไวเด้อพี่น้อง กุ๊ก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  สิย่านไว้สิเนาะ มันหว่านใกล้กันก็บ่ได้ เพิ่นตอดกัน กุ๊ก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  สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 อย่างน้อย 10 โต แล้วก็ไก่ห้ากระเบาะนี่ก็หกโตพี่น้อง ไก่แม่ใหญ่มีแต่สามโตนี่แหละ นี่ก็แม่นคอกไก่ที่เฮาเฮ็ดมื้อนั้นเนาะพี่น้อง ได้เอาไก่ แต่กี้ไก่สองแม่ บัดนี้แหละแม่นี่มันอยู่ลุ่มเนาะ อยู่เถียงลุ่ม ก็เลยเอาขึ้นมานำ ว่าอยู่เถียงลุ่มนะ แล้วกินพี่น้อง ไก่ลูกมันนะ แต่กี้ลูกมัน 10 โต เหลือแต่หกโต แล้วกิน บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย ฝนซากะเซาตก อากาศดี เย็น แต่เว็นน่ะฮ้อนนั่น เปิดพัดลมก็ยังฮ้อนพี่น้องเอ้ย อยู่ก็บ่ได้ ไก่น้อยเป็นตาแพงค่ะพี่น้อง หกโต สอง สี่ หก หกโต ตัวนี้ 10 ลูกๆ พวกนี้เลี้ยงนำกัน สองโตเลี้ยงลูกนำกัน กินแล้วล่ะเข้าคอกเด้อ ไปพี่น้อง มานี่ ไปเบิ่งเถียงลุ่มมานี่ พ่อกับแม่เพิ่นอยู่เถียงลุ่มเนาะ มาเฝ้านา สาวมนก็สมมุติว่าแล้วอันหยิบเครื่องก็สิออกมานาพี้ละพี่น้อง มันอากาศดี อัดฮั้วก่อนพี่น้อง ไปทางลุ่มพี่น้อง จักรถมันก่อน เนี่ย นาสาวมนกับแคมวัดเนาะ วัดบ้านใต้ บ้านเหนือ ตัวนี้ บ้านเหนือ ทางเปื้อนให้ฝนตกใหม่ๆ เนาะ งัวมันเหยียบ อากาศดีพี่น้องเอ้ย ฝนเซาตก อากาศเย็นสบาย เชอะ เชอะ ไก่ลงตะกร้าเนาะ เฮาสิจอดรถไว้นี่เนาะ เชอะ เชอะ มันไก่ลงตะกร้าซะมัน ไล่ไก่กัน เชอะ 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 นี่เนาะ สลัดแล้วพี่น้อง นี่ก็เถียงลุ่มเนาะ สิมีตะกร้าเนาะ ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวมนต์สะหวันนะเขตแหน่เด้อ สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี อยู่ดีมีแฮง โชคหมานร่ำรวยทุกคนเด้อ บ๊ายบาย